สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครู Janpen Srirat หรือคุณนานั่นเองนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาเรียนรู้กันผ่านคลิปอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาไปเรียนรู้ในเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ คือเรื่องหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และการเขียนในรูปกระจายค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนบอกค่าของเลขโดดในแต่ละหลักได้ สอง นักเรียนเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย สาม นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ ค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ จะพูดถึงการสะสมสติกเกอร์รูปดาวของเด็กๆนะคะ โจทย์เขาบอกว่า เอิร์ธสะสมได้ สองร้อย ดวง แมงปอสะสมได้ สามสิบ ดวง สายป่านสะสมได้ ห้า ดวง เด็กๆสะสมสติกเกอร์รูปดาวได้ทั้งหมดกี่ดวงนะคะ จำนวนสติกเกอร์รูปดาวที่เด็กๆสะสมทั้งหมดนะคะ มีกี่ร้อยกี่สิบและกี่หน่วย อ่าเดี๋ยวกลับไปดูใหม่ ปึ๊บ นี่ค่ะ เอิร์ธได้ สองร้อย แมงปอได้ สามสิบ และสายป่านได้ ห้า นะคะ ก็จะเป็น สองร้อยสามสิบ กับ ห้า หน่วยนะคะ จำนวนสติกเกอร์รูปดาวที่เด็กๆสะสมนะคะ มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า ดวงนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตารางร้อย ตารางสิบ และตารางหน่วยนะคะ ในสไลด์นี้นะคะ เขาก็ถามว่าแผ่นตารางเนี่ยแสดงจำนวนใดนะคะ นักเรียนจำได้ไหม แผ่นตารางใหญ่นี้เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับแผ่นละร้อยนะคะ มีหนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น เท่ากับกี่ร้อย สามร้อย ถูกต้อง อันนี้ตารางหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ สามร้อยบวกสี่นะคะ เท่ากับ สามร้อยสี่ นั่นเองนะคะ อ่า สามร้อยสี่ คือกี่ร้อยกี่สิบกี่หน่วย เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามร้อย นะคะ ศูนย์ สิบ เนาะ แล้วก็ สี่ หน่วยนั่นเองนะคะ สามอยู่ในหลักร้อยนะคะมีค่าเท่าไหร่เอ่ยสามอยู่ในหลักร้อยก็มีค่าสาม ร้อย ศูนย์อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะและสี่อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะคะก็คือสามร้อยบวกศูนย์และก็บวกสี่นะคะหรือ สามร้อยบวกอะไร บวกสี่ไปเลยนะคะเพราะว่าศูนย์นั้นไม่มีค่านั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเรามานับตารางกันเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็กระจายนะคะเดี๋ยวเรามานับกันก่อนเนาะตารางนี้แผ่นละร้อยเหมือนเดิม หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย และตรงนี้แถวละสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วก็หกสิบ อ่า ห้าร้อยหกสิบนะคะ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบคือกี่ร้อยกี่สิบและกี่หน่วยคะ ห้าร้อยหกสิบบอกอยู่แล้วว่ากี่ร้อยนะ ห้า ร้อยกับกี่สิบคะ หกสิบกับกี่หน่วย กี่หน่วยคะศูนย์หน่วยหูเก่งมากเลยค่ะ แล้วเราจะ อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะเมื่อกี้ครูจะพาไปกระจายแล้วเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเลขในแต่ละหลักนั้นมีค่าเท่าไหร่นะคะห้าร้อยอยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่าไหร่คะ ห้าอยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับห้า ร้อย หกอยู่ในหลักสิบก็เท่ากับหกสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะต่อมาการกระจายค่ะ ห้าร้อยหกสิบเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ได้สองอย่างเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็เริ่มตั้งต้นด้วยห้าร้อย บวกหกสิบและหน่วยก็คือศูนย์ กับอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้าร้อยบวกกับเท่าไหร่คะบวกกับหกสิบไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมีศูนย์นะคะเพราะว่าศูนย์ทำไมนะเพราะว่าศูนย์มันไม่มีค่าถูกต้องค่ะข้อต่อไปค่ะแผ่นตารางร้อยแผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วยแสดงจำนวนใดโอ้โห อันนี้นะคะมีแต่แผ่นตารางร้อยนะคะไม่มีตารางสิบและตารางหน่วยเลยแต่แผ่นตารางร้อยเนี่ยมีหลายแผ่นมากเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับกันนะคะ อ่ะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยแล้วอะไรคะ เก้าร้อยแล้วก็หนึ่ง หนึ่งอะไร หนึ่งพัน เก่งมาก หนึ่งพันนะคะ นี่ตัวเลขของเราเริ่มมากขึ้นแล้วนะคะ หนึ่งพัน คือกี่พัน กี่ร้อยและกี่สิบนะคะ หนึ่งพัน มีเลขหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ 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 อ่า มีศูนย์สามตัวนะคะ ครูพูดเกินไปหนึ่งศูนย์นะคะ ขอโทษค่ะ มีเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขศูนย์สามตัวนะคะ อ่า หนึ่งพัน ก็เท่ากับ หนึ่งพัน กับศูนย์ร้อยนะคะ นี่ กับศูนย์สิบ แล้วก็ศูนย์หน่วยนั่นเองนะคะ มีศูนย์สามตัวเท่ากันเลยนะคะ หนึ่งพัน เนี่ยเป็นจำนวนสี่หลักนะคะ เนี่ยค่ะ สี่หลักเนาะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม และหลักที่สี่นะคะ นี่ เป็นจำนวนสี่หลักนะคะ เริ่มยากขึ้นนิดนึงเนาะ หนึ่งพัน นะคะ มีค่าเท่าไหร่บ้างเนาะ เลขหนึ่งในหลักพันมีค่าเท่าไหร่ ก็เขาบอกแล้วว่ากี่พันนะ กี่พัน หนึ่งพัน หนึ่งในหลักพันก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นั่นแหละ เหมือนเขาหลอกอะ ศูนย์ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับศูนย์ และศูนย์ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับศูนย์เหมือนกันนะคะ หนึ่งพัน เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ ก็หนึ่งพัน แล้วก็บวกศูนย์ในหลักร้อยนะคะ ศูนย์ในหลักสิบและศูนย์ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูเขียนกำกับไว้ละกันจะได้ไม่งง อันนี้คือในหลักพัน หลักร้อยนะคะ หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปเนาะ ว่าศูนย์พวกนี้นะคะ ไม่มีค่า เพราะในนี้บอกแล้วว่า หนึ่งพัน เนาะ แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักค่ะ เดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้ดูนะคะ นับตารางเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็หนึ่งตารางก็เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้แผ่นตาราง สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อันนี้หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะเป็น หนึ่งร้อย กับ เก้าสิบ กับ แปด หน่วย เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ หนึ่ง ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเก้า นี่ หนึ่ง เก้า ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้า เก้าอะไร เก้าสิบ และ แปด ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ แปด นั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนทำเองนะ ข้อสอง นะคะ ต่อมา ข้อสาม คล้ายกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเหมือนกันเนาะ ส สามร้อยเก้าสิบสี่ เขาใส่มาให้แล้ว สาม ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ เมื่อกี้เราอ่านว่าอะไรนะ สามร้อยเก้าสิบสี่ สาม ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ สามร้อย เก้า อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ เก้า สิบ สี่ อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ สี่ นะคะ เขียนในรูปกระจายนะคะ นักเรียนก็นำเลขสามเลขนี้นะคะ มาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะเท่ากับ สามร้อย บวก เก้าสิบ บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเอง เก่งมากค่ะ อ่า แล้วก็ข้อสองเนาะ แล้วก็ข้อสามนะคะ แล้วก็ข้อสี่ด้วย สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ หลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับที่มีสามหลักนะคะ เลขโดดทางขวาสุดจะอยู่ในหลักหน่วย เลขโดดทางซ้ายของหลักหน่วยจะอยู่ในหลักสิบ และเลขโดดทางซ้ายจะอยู่ในหลักร้อยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวครูเขียนให้ดู สมมุติ เก้าร้อยสามสิบแปด นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะจะเป็นหลักหน่วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นหลัก สิบ และตรงนี้นะคะจะเป็นหลักร้อยนะคะ อ่า เป็นการทบทวนเนาะ หน่วย สิบ และร้อยนะคะ หนึ่งพัน เนี่ยก็จะเป็นจำนวนสี่หลักนะคะ หนึ่งพัน ก็จะอยู่ในหลักถัดไปนะคะ ทางซ้ายของหลักร้อย เดี๋ยวครูจะลองเขียนให้ดูนะ หนึ่งพัน นะ อันนี้ก็จะเป็นหลักพัน อันนี้หลักพันนะคะ อันนี้จะเป็นหลักร้อย อันนี้จะเป็นหลักสิบ และสุดท้ายเป็นหลักอะไรนะคะ หลักอะไรเอ่ย หลักแรกเลย หลัก หลักหน่วยนะคะ อ่า มีหนึ่งในหลักพันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ และจะมีศูนย์อยู่ในหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ มีค่าเป็นศูนย์หมดเลย ยกเว้นหนึ่งในหลักพันนั่นเอง การเขียนแสดงในรูปกระจายนะคะ เป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้นนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นการนับตารางนะคะ เหมือนที่เราเคยเรียนกันมาเลยนะคะ แต่เราเพิ่มการกระจายเข้ามานั่นเองนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนและทำการบ้านนะคะ มาเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปเข้าไลน์กลุ่มประจำชั้นนะคะ เพื่อเป็นการส่งครูเนาะ วันนี้ก็ จบกันไปแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย